วู่วามไปหน่อย ก็ว่าออกช้าแล้วนะแต่ว่า
บ่ายสามโมงนะ
มันก็ไม่ไปกับผจญภัยกับเรา ไม่เป็นไรไอ้เพื่อนไม่ไปก็ไปหาเพื่อนเด็ก เออสายที่
แล้วกูต้องกินหมูกระทะสองวันติดโอเค
กูก็เพิ่งกินข้าว
ยอมได้ มันลูกอยากเล่นนะเนาะ
หนูขอตังค์
ลายรถกู
แล้วมันจะขี่ยังไงว่าเอาสิบบาทกูคืนมา
เหลือ มีแต่เครื่องเนาะ
ฮัลโหล ว่ายังไง เดี๋ยวเราจะลงไปกันแล้วตอนนี้ก็คือ นางมาถึงแล้ว เขายังไม่ทันจุดไฟเลย
ร้อน
เขายังไม่ได้จุดไฟเลย ไม่พี่บอกว่ากำลังมา เพราะว่าเราต้องหาอะไรยันโต๊ะก่อนไหมเจมส์
ทำไมอ่ะ
มันโยกอ่ะ เอาทิชชู่ยัดลงนู้นไหม
ไม่โยกล้อมาก
มึงยัดจริง ๆมึงดูไป
ไหน เฮ้ยอยู่แล้วเนี่ย ไม่มีเขาไม่มีถังขยะให้เหรอวะ
เขาคืออยากให้เพื่อนอ่ะเนาะ มีบ้านอยู่กรุงเทพเพราะว่าไม่อยากให้เพื่อนกลับบ้านเนี่ย <laughs> มึงถ้าสมมติว่ากูอยู่กรุงเทพจริงอะแล้วมึงจะมาหากูปะ
มา
ตลอด
ถูกต้อง
ทุกวันไอ้
เออ
มึงผมอะผมก็คือผมดำจน มันจะดำแล้วอะขนตาติดตา
เออ
ขนตาติดตาเออเราก็จะ
คืออะไรวะคนตาติดตาเมื่อวานกินอะไรมา
เมื่อวานกิน KFC หมูกระทะอีกแล้ว จะกินเป็นแบบกระทะที่เป็นรูหรือว่าจะกินแบบเฮ้ยจะเป็นแบบเตาที่เป็นรูแบบหมูกระทะ หรือว่าจะกินแบบ ที่เรากินกระทะ ร้อน
เฮ้ยมันต้องกระทะร้อนอยู่แล้วสิเออแต่มันย่างอร่อยนะ
เอา
ถ้าเอาหมูแผ่นมาย่างกับกระทะหลุมอย่างนั้นแม่ง
ก็ได้
ทรมานอ๋อ
มึงเข้าใจยังเนี่ย
รู้ว่าเขารอคนมาแล้วค่อยเอาเตามาให้
เขาไม่ได้รอคนจุดไฟอยู่
โอเค
หมายถึงเรามาเร็วเกิน จะอยู่ถึงห้าทุ่มไหมเพราะตอนนี้สามโมงแล้วร้านปิดห้าทุ่ม
ก็อาจจะอยู่ บ้านช่องไม่กลับ
ได้ได้ข่าวว่าเราที่แล้วของกินมาเยอะเกินตัวเหรอ
เฮ้ยไอ้ไม่มีบ้าเปล่ามันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นความผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย รอบรอบล่าสุดวู่วามไปหน่อยเขาเรียกว่าวู่วาม
ถึงเพื่อนจะมาตอนนี้เขายังไม่ได้กินอยู่ดี เพราะว่าเขายังไม่เอาเตามาให้
ถ้าเพื่อนมาครบอะก็น่าน่าจะติดเตาพอดีแหละ
ทำไม
ก็ดูดิดูดูดูไหนวะ นี่ไงมันมีมันมีตัวนี้อยู่ในข้าว
ตกไปแป๊บเดียวอะนะหมายถึงว่าอย่างอื่นด้วยไหม
ไม่มันไม่ข้าวแบบตักข้าวตกอะ มันต้องเก็บมากิน
รถเมย์มันไปชนกับบีเอ็มตรงสี่แยก
มาละ ฮะ
ฮะ
ไม่ไม่มันเฉียวเฉยๆเลยได้ต่อรถคันใหม่มา มันเลยช้าๆหน่อย
อ๋อ มึงชนเลยเหรอ
เฉียว ไม่ใช่ชน
พี่บอกว่ากำลังมาอยู่ รอก่อน ถึงเพื่อนจะมาแล้ว ครบแล้วก็ยังไม่ได้กินอยู่ดี
รอไปเฮียดินี่ออเดิร์ฟยังยังไม่มีด้วย
ไม่มี รออย่างเดียวเท่านั้น
กูเพิ่งกินข้าวมาเอง กูจะบอกให้สองมื้อเลย
กินทำไมอะ ผมกินข้าวมาแค่หนึ่งกำมือเพราะว่า
มึง ใครจะไม่รู้มึงจะเล่นบ่ายสามในเกม
เพราะตอนแรกอะ ไม่ได้กะจะมาไปจากหรอกเพราะว่า ก็ว่าออกช้าแล้วนะแต่ว่าแม่งไม่ติดเลยเฮียกูก็ตรงมาเลยตรงแนวๆมาเลย โอ้โห ไม่มี
ออกช้าแล้วเท่ากับ
ไม่มีการติดขัดทั้งสิ้นถนน
แล้วทำไมไม่เข้าไปนั่งรอไอ้โบก่อน
จะรับเป็นหมูกระทะหรือย่างเนย
เจนบอกว่าเอาย่างเนยเอาย่างเนยก็ได้
ยังไงก็ได้
ไม่เอาเป็นย่างเนย
ครับ
ค่อยสั่งเพิ่ม
ได้ค่ะ
ผมขอบคุณครับ
ไม่ใช่ค่อยเอา
เสร็จแล้ว ไปตักได้แล้ว
เฮ้ยคราวก่อนมันวู่วามมันคือ มันใจร้อนไปใจร้อนไปหน่อย
ต้อง เอาอย่างนี้ดีกว่า เอามาทีละถาด
มันบอกว่าจะเอามาทีละก้อน
ไอหมู
คืออะไรอ่ะ หมูที่ตัก
ไอลูกเต๋าเราอะเรามาทีละก้อน
หมูเต๋าอ่ะอ๋อ
หมูตักมาทีละก้อนไม่ได้
น่าจะสักยี่สิบรอบถึงหยุด
เขายังผัดเขาผัดข้าวมายังอ่ะ มาแล้วมั้ง
เขาบอกออเดอร์มาแล้วนะ น่าจะได้แล้วแหละ
มันก็ไม่ไปกับกระจนภัยกับเรา
อะไรนะ
ไปไหนไม่ไป มันบอกว่าไม่ไปไงก็เมื่อวานเมื่อวานเราอยู่ด้วยกันแล้ว
ใช่ไหมมันจะไม่ไปกับจนภัย
ไม่เป็นไร ไม่เพื่อนไม่ไปก็อยู่กับไปหาเพื่อนดิ
เออเขาให้ความคิดดีว่ะใช่ไหม
เมื่อวานมันก็อยู่ห้องกูแล้ว
เอาก็แบบ อยู่ไหนก็ได้ปะ
เอออยู่ไหนก็ได้แต่ถ้าเพื่อนไม่สะดวกไปเราก็สะดวกไปหาเพื่อน
ได้
เออเขาความคิดดีใช่
ตามใจเพื่อนไง
นี่คือการ reverse
รอให้เขาเอาตังค์มาให้ก่อนไหมหรือว่าเราไปเอาเลย
ไปเอาของกินเล่นก่อนก็ได้
จะกินน้ำวะไปเอาน้ำดีกว่าปะ
ยอนะไป
โอ้แล้วเสือนี่มากี่โมงวะเนี่ย
นี่มันจะไม่ทำให้ระเบิดใช่ไหม
อ้าวกำลังจะลุกเลย ใครวะเนี่ยยังกับดารา
อุ้ย
ดาราสาวท่านหนึ่งโอ๊ตพี่หรือเปล่าเนี่ยนั่นไม่กระเดิบมาพอดีหรือเปล่า
เจอตัว เจอตัวหลังจากไปเที่ยวนะคะ
นานๆทีเจอนะ
แล้วกูต้องกินหมูกระทะสองวันติด
สาวที่
เดี๋ยว ไม่เป็นไร
โอเค
โอ้เขามาเขาก็กิน
ยอมได้มึงมีอีกไหม
ไม่เอาขอบคุณค่ะ
เป็นไงอุ้ยมา มาทำธุรกิจเลยเหรอ
เอาเตาเอาหม้อไหม เอาหม้อต้มไหม
แล้วแต่
ไม่มึงจะกินไหมล่ะ ถ้ากินก็เอาเพิ่ม
เอาก็ได้อยากซดน้ำ
ก็ได้ โอเค
บอกเขา
เอาหม้อต้มเพิ่มด้วยนะครับ เอา
น้ำดำ
น้ำดำครับ
ไป
เราน้ำซุป
สองขีด
กูไม่ได้ทำไม่ได้หยิบกล้องเฮียมาถ่ายอะไรเนี่ย
ว่าติดคนอื่นเงี้ยเงี้ย
ผมก็นึกว่ามึงถ่ายไป
เริ่มอีกแล้ว
ไม่ต้องใช้เงินเยอะก็ได้ป้ากินข้าวบ้านเพื่อนนะอย่างน้อยอ่ะ
ใครมีตังพันแปดสิบสอง มีห้าร้อยเนี่ย
มีห้าร้อยเริ่มอีกแล้ว
ครับ งั้นเดี๋ยว
ก็มีอยู่สองร้อยไม่ถึง
ก็เลยกูบอกให้ผม
กินข้าวอีกไหม
พอแล้วอิ่มแล้ว
กลับบ้านยัง
ไม่กลับไปหรอกกลับวันเนี้ย
จะกลับบ้านไหมวันเนี้ย
ผมอยากเล่นอ่ะ
ฮะ
อยากเล่นในนั่นอ่ะ
จะกระปองไทย
มีมีเหรียญไหมแม่
มันลูกอยากเล่นนะเนาะ
มันเท่าไหร่อ่ะ
สิบบาทพอแล้ว
สิบบาทหรือเปล่ามึงมันมีอะไรอยู่ข้างในนั้นน่ะ
แต่ข้างหลังว่า
เออเอาหนูขอตังค์
บอกว่า
นะไอ้อ๋อมันไม่วน
เอาเขย่าได้ปะเฮ้ย ได้แล้วว่ะ
เดี๋ยวรถยนต์แข่งเลยแบบ
ได้รถแข่งด้วยมึงขี่กลับอุบลเด้อ
ไม่มีแจ็คพอตหรอแบบได้รถจริงนะ
ชอบตอนที่แบบว่าไข่ออกมาแล้วไม่หลุดอะไม่ไหลลงมาทำหมาเพื่อนจอน
อุ้ย
อะไรอะ
ฮะ
อะไรเนี่ยอะไรลงนะอ๋อเปิดอ้าอะไรอะ
นี่ลูกอม
มันคือมันร้อนจนลายรถกู
ลายล้นหลุด
รถรถ รถลอก
อุ๊ยแรงมากไปข้อเปลี่ยนเลย
นี่คือที่อะไรดูหน่อย
อ่ะ
มันหดด้วยน่ะ
อันนี้ อันนี้คือลายรถเออ
มันหดด้วย อันเนี้ย
แล้วแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยในภาพนี้มันคืออะไรเนี่ย
แล้วมันจะขี่ยังไงโอ้ยเอาสิบบาทกูคืนมา
เหลือ มีแต่เครื่องโน้
สิบบาทกูได้น้ำแข็งอยู่นะ
ก็เนี่ย ปกติมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมีสติกเกอร์แปะไว้ คือมันละลายแล้วมันก็ลอกออกทั้งสองแผ่นเลยไอ้นี่ก็ไม่ติดอ่ะ ไปแล้ว
มือมันเล็กมากเลย อันนี้มันถดไปเยอะเหมือนกันนะ โอ้งง เมื่อเราบอกว่าเราไม่ไปห้องเพื่อนเพราะว่าเราไม่อยากกินเบียร์ เพื่อนไปห้องเรา
ก็เพื่อนก็มึงไม่ยอมไปห้องห้องห้องที่กูกูไม่รอห้องมึงไง
โอเคเลย มาทำไม มาทำไม
มาดื่มเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ เออมันต้องเบาด้วยแบบทำไมเราไม่ใส่ให้มันหนักแบบจัดเต็มเพราะว่านานๆเจอกันทีอะ
อะไรวะ?